ก็เช่นเคยนะช่วงข่าวไอทีนะครับ Apple เฉลิมฉลอง Black History Month เปิดตัว Apple Watch รุ่น Unity Limited Edition และเนื้อหาอื่น เพื่อเป็นการฉลองนะครับผมในเดือน Black History Month ทาง Apple เปิดตัว Apple Watch รุ่น Limited Edition และเผยแพร่เนื้อหาเกี่ยวเกี่ยวข้องกับบนบริการของ Apple ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ Apple เปิดตัว Apple Watch Series หก รุ่น Limited Edition ในธีมของ Black Unity บอกว่าสายรุ่นเดียวที่เป็นสีธง Pan African เพื่องานฉลองให้กับนะครับ Black History Month เดือนแห่งการยกย่องคนผิวสีและรำลึกถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกานะครับผม วางขายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นโดยวางขายในสหรัฐอเมริกาและอีก สามสิบแปด ประเทศทั่วโลกนะครับ ส่วนสาย Black Unity ที่เป็นแบบ Sport Band นั้น ก็มีการวางขายแยกได้เริ่มวางขายตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ไปตลอดภายในปีนี้ ยังไม่มีข้อมูลว่าจะวางในไทยหรือไม่นะครับ นอกนี้ Apple ยังปล่อยอัปเดต watchOS เจ็ดจุดสาม ที่มาพร้อมหน้าปัดเอกภาพหรือ Unity ที่เฉลิมฉลอง Black History Month รวมถึงการกิจกรรมทำท้าพิเศษ หรือ Unity Challenge ให้ผู้ใช้ Apple Watch ได้ทำกิจกรรมกันด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนบริการอื่นของ Apple ให้ความสำคัญในช่วง Black History Month มีดังนี้ App Store แบ่งปันผลงานทั้งเรื่องราว แอปพลิเคชันและเกมจากพัฒนาและเจ้าของบริษัทที่เป็นคนผิวสี Apple Music แบ่งปันเพลย์ลิสต์ บทความ วิดีโอ และเนื้อหาอื่นจาก อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นคนผิวสีทั้งนักดนตรี นักแต่งเพลง และผู้กำกับนะครับ Apple Maps นำเสนอ Apple Maps Guide ที่สร้างร่วมกับ Eat Oka เป็น Directory ธุรกิจที่มีเจ้าของเป็นคนผิวสีตั้งอยู่ในบรุกลิน Apple ที วี นำเสนอ Essential Stories เน้นความหลากหลายของครอบครัวคนผิวสี รวมถึงมีเนื้อหาใหม่จาก Oprah Winfrey Apple News เพิ่มไฮไลท์เรื่อง Best Journalism Around Race in America และแบ่งปันบทความเสียงที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ของคนผิวสี การเพิ่มเนื้อหาสำหรับ Black History Month บริการของ Apple มีอีกมากมาย จะแบ่งปันตลอดเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีคงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ